สวนถั่วดิน เพิ่นปลูกไว้เดือน 3 เดือน 4 ก็ได้เก็บว่าซั่นเพิ่นว่า โดยบ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยัง มันสิงามขึ้นมาเอง พี่น้องเบิ่ง ซ้ำไว้ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ข้าวโพดก็ ถ้าเดือน 3 เดือน 4 โอ้ ปลูกถิ่มไว้ซื่อๆ บ่ได้ล้อมฮั้วเด้พี่น้อง เบิ่ง เดือน 3 เดือน 4 ผมสิมาใหม่ พุ้น ส่ำนี่ได้ปีละ 20,000 โอ้ บ่น่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้แล้ว ฟังเพิ่นเว้า อันนี้อิหยังซะนี่ ข้าวโพดพี่น้อง อันนี้ผักกาดก็หว่านถิ่มไว้ซื่อๆ โอ้ ฝั่งโขง ทาง สปป.ลาวพี่น้อง พุ้นฝั่งไทยอยู่พุ้น เอ้า ผมกับจอนนี่พามาเที่ยว ย่างเบิ่ง เบิ่งเด็กน้อยเพิ่น มื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์พอดีเขาอยู่ เบิ่งเขาเจ้าปลูกถิ่มไว้เด้พี่น้อง เลาะฝั่งโขงนี่ บ่ได้เฮ็ดอิหยัง เบิ่งแหน่ ปลูกบักถั่ว เขาเจ้าว่าถ้าเดือน 3 เดือน 4 มันก็สิขึ้นเอง ช่วงนี้มันยังน้อยอยู่ อะ พุ้นเฮือทางพุ้นฝั่งไทยพี่น้อง โอ้ พะลานนี่พอดีเลย เด็กน้อยก็สิเก็บผักกระโดนว่าซั่น โอ้ ฝั่งนี่สวยงามตัวน่ะ ใส่ผัก ผักอิหยังลูก ผักกระโดนกินกับลาบ โอ้
ลาบปลา
ลาบปลา
บ่ย่านตกน้ำบ่ได้เพิ่นน่ะ
<laughs>
ทางนี้ไปมันก็สิมีหนองน้ำให้งมหอยงมปลา
อ๋อ มันเป็นของทางอื่น มันเป็นของเจ้าอื่น
โดย
ฮั้วกั้นเขตแดน ดินไผดินมันนะครับผม กั้นมาได้จังซี่ อ๋อ มาเบิ่งหิน โอ้ สวยงาม หิน พุ้นของเจ้าหนึ่ง น้ำก็สิซึมมาแต่เทิง ไหลผ่านมาอยู่ตลอดพี่น้อง สังเกตเบิ่งแล้ว ฝังไว้ไส โห มันฝังได้อยู่ตัว อ่ะ บ่ให้งัวกัน บ่ให้งัวมา เด็กน้อยพามาเล่น อยู่ฝั่งโขงสวน สวนของคุณยายที่ผมไปพักบ้านเพิ่นนะครับผม ก็เลยถือโอกาสเลาะเล่น เพิ่นก็ไปเพราะเพิ่นพุ้น เอาซ่อนน้ำโขง ดูมีความสุขพี่น้องกับธรรมชาติที่มาเที่ยว โอ้โห พุ้น เลาะฝั่งก็งาม จอนนี่ เอาอยู่ไสล่ะ ขึ้นหลายบ่